สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ฝั่งไทยฝั่งเอเชียฝั่งยุโรปจ้า พี่น้องจ้ามื้อนี้พี่อำพรพามาปลูกมันจ้า ปลูกมันพี่อำพรนะจ๊ะเนาะ หาไรเนาะพี่น้องเนาะ ปลูกเสร็จแล้วพี่น้องฝนตกแห้ง เมื่อคืนฝนตกแห้งจ้าสิบสี่กุมภาฝนตกแห้งพี่น้องจ้าวันวาเลนไทน์ ฝนตกจนพี่พร ได้สะพายปลูกนะจ๊ะเนาะเอารถเขาบ่ได้นะพี่น้องเนาะ พามาเบิงพามาชมน้ำกันพี่น้องจ้า
เดี๋ยวแม่พาไปล้างล้าง
ร่องมันก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ฝนตกแห้งเมื่อคืนเนาะพี่น้องเนาะ หาไรพี่น้องหาไร ปลูกเสร็จแล้วพี่น้องจ๋าปลูกอยู่สองมือพี่น้อง มันเอารถเขาโรยบ่ได้นะพี่น้องเนาะฝนตกแห้ง พันธุ์มันที่พี่อำพรปลูกก็สิเป็นพันแปดหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ พันมันแปดหนึ่งจ้า ฝนตกแห้ง มืดพี่น้องมืดฝนสิตกอีกแล้ว
ไปกระเป๋าไหมลูก กลับบ้านแล้วไปอาบน้ำไปเปลี่ยนแก๊สอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนแก๊ส